ช่องทำไปเรื่อยสวัสดีครับผม พอดีว่า ทำวิดีโอบันทึก เมื่อตะกี้นี้บันทึกไปนะครับบันทึกแล้ว ไม่ได้กดบันทึกโอ้โหพูดไปซะเยอะเลยนะฮะ ตั้งแต่ต้นก็เลยต้องมาย้อนทำใหม่ต้องขออภัยด้วยนะครับมันเป็น เปลี่ยนบอร์ดเปลี่ยน สล็อตนะครับเปลี่ยนยกเลยนะเปลี่ยนเปลี่ยนสล็อตยกชุดเลยนะครับ เวลาซื้อนะฮะอันนี้เป็นตัวเก่าที่เสียนะครับ ก็ให้ดูตัวนี้นะครับ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะฮะตรงนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นของ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ เดี๋ยวไปดูยี่ห้อกันนะฮะจะเอานี่ก่อนตัวเสียให้ดูก่อนนะ ตอนนี้ใส่สำเร็จไปแล้วผมไม่ได้กดวิดีโอ ตอนบันทึกก็เลยต้องมาทำใหม่นะครับต้องขออภัยด้วยเป็นรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับรุ่นนี้นะครับ สองร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับเขาก็จะมีเครื่องมาให้นะฮะมีสล็อตมาให้ตัวนึง แล้วก็มีน็อตมาให้น็อตใหม่แล้วก็ สายไฟนะครับ แล้วก็ คู่มือ คู่มือแบบนี้นะฮะคู่มือแบบนี้ ก็จะบอกนะ วิธีการของเขารับประกันเท่าไหร่อะไรยังไงใน Shopee นะครับส่งชื่อใน Shopee นะฮะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นตัวเก่าที่เสียนะครับตัวเก่าที่เสียตัวใหม่ผมใส่เข้าไปแล้ว ก็มันจะเสียอย่างนี้นะครับให้ดูก่อนนะครับ นี่นะฮะ พอดีว่า คนเช่าเนี่ย คนหยอดเหรียญแล้วกันอ่ามันเขาไม่ได้ เขาไม่ได้นี่ เขาหยอดไม่ลงเหรียญไปค้าง ค้างแล้วตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันเด้งเด้งเด้งไม่ออก เด้งไม่ออกก็เลยเอากรรไกรงัด กรรไกรงัดปุ๊บ มันก็เลยแตก นะแตก แตกตรงนี้มันจะมีตัวกั้นตรงนี้อีกตัวนะ กระเด็นหายไปไม่รู้ไปวางไว้ไหน กระเด็นเนี่ยรอยแตกนะครับเนี่ยแตกถ้าสมมุติว่า มันอยู่มันเฉยๆมันจะไม่แตกขนาดนี้นะครับเนี่ย เนี่ยต้องมีคนงัดงัดจนแตกอ่ะ ง่ายๆฮะ ก็ไม่ว่ากันทีนี้ ก็ต้องมาซื้อใหม่ทำนะฮะ ก็พอเหรียญหยอดไม่ลง ก็ค้างอยู่ในนี้ใช่ไหมเราก็ต้องรื้อออกมา ตัวนี้ก็เสียด้วย นะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ซื้อมาใหม่รุ่นนี้ก็จะเหมือนกัน เนี่ยตัวนี้เหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะต่างแตกต่างกันนิดเดียวแต่ แต่ว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวไปดูเครื่องนะครับ วิธีการทำแล้วก็ไปดูเครื่องด้วยว่ายี่ห้อไหนรุ่นไหนนะครับ นี่นะครับ วิธีใส่เหรียญก็ เขาจะเป็นเหลืองๆนี้มาให้อย่างเงี้ย จากตัวใหม่นะครับ เราก็ถอดออกมาดึงอันนี้ขึ้นนิดนึง นะเอาออกแค่นี้เองครับ แล้วก็ใส่เหรียญเข้าไปอย่าไปดึงสุดนะ เอาแค่นี้ อย่าให้ตัวนี้เลยเนี่ย มันจะมีเดือยของเขาอยู่ ถ้าเลยมาเดี๋ยวเข้ายากนะครับเนี่ยตัวเนี้ย โอเคไปดูเครื่องกันครับวิธีการทำด้วย ครับผม ครับเครื่องเครื่องจะเป็นรุ่นนี้นะครับ เครื่องรุ่นนี้นะ เป็นเครื่องเก่านะครับ ได้สิบสองกิโลนะครับสิบสองกิโล ยี่ห้อ แอล จี นะครับยี่ห้อ แอล จี นี่นะฮะ เป็นรุ่นแรกเลย นะครับเวลา เราใส่ตู้หยอดเหรียญเราก็ เอาสติกเกอร์ เอาเทปมาติดหน่อยนะครับ กันน้ำหยดเข้าไปในวงจรนะครับเนี่ยจะเสียหายนะครับผมติดไว้ตลอดเลย นะนี่นะครับ อันนี้เสร็จแล้ว พอดีทำวิดีโอแต่ไม่ได้บันทึก นะครับก็เลยต้องมาทำแบบนี้ นะโอเครุ่นนี้นะครับครับไปดูวิธีการทำครับ ครับมาดูการถอดนะครับวิธีการถอด ไขกุญแจออกมา ก็ดึงออกมาเลยครับดึงออกมาเลย ไม่ยากนะ เราก็ถอด ตัวนี้นะครับ มันทำวิดีโอหายไปก็เลยต้องไม่ได้กดไม่ได้ทำวิดีโอหาย ไม่ได้กดบันทึกสาพูดซะเยอะเลยนี่นะครับ ถอดตัวนี้สองตัว ตัวนี้นะครับสองตัวไปเข้านะ แล้วก็ดึง connector ออกมาตัวนี้นะครับ แค่นั้นเองแล้วก็มาเปลี่ยนตัวนี้ ตัวนี้ของเขาไม่ต้องไปทำอะไรเลยฮะเขามาสายเสียบมาไงก็อย่างนั้น แล้วก็ไปดูคลิปนะฮะ โอเคครับ ครับ นี่นะ ดึงออกมาแล้ว ขาวกับเขียว เราก็มาดึงตัวนี้ออกนะ connector ตัวนี้ออกเลย ดีวางโทรศัพท์ได้ ต้องดึงปลั๊กออกก่อนทุกครั้งนะครับก่อนที่จะทำอะไรนะฮะดึงออกมาอย่างนี้ นี่นะครับดึงออกมาเลย นะครับเวลาใส่ก็ใส่ไปเหมือนเดิมนะฮะ นี่แล้วเราไปเอาตัวนี้ออก ตัวนี้นะครับซื้อมาแล้วครับเป็นอะไร นี่นะครับมันเสียนะฮะมันหักตัวนี้มันเสีย ตัวนี้ครับ การมันเด้งไม่ออกแล้วก็หยอดเหรียญไม่ลงด้วย นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนกัน โอเคครับ ครับทีนี้เราก็มาเทียบนะครับมาเทียบกัน นะครับ นี่ เหมือนกันเดะเลยนะฮะสองตัวนี้ เทียบกันเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะครับเขามาแบบนี้เราก็ดึงตัวนี้ออกเลย นี่นะครับเราก็ดูก่อนนะครับ แดง นะฮะ มีแดงถ่ายรูปไว้ก็ได้ฮะ แล้วก็ขาวแล้วก็ดำอยู่ฝั่งนี้ฮะแล้วก็ดึงออกเลย อืมออกเลย นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาถอดตัวนี้ ใช้ตะกุไลถอดเนี่ย เบอร์สิบ เนี่ยถอดบอร์ดออกมานะครับ ครับก็ใส่เข้าไปเสร็จแล้วนะฮะนี่ ใช้น็อตตัวเก่าแต่ว่า ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ นะฮะตัวนี้ตัวเก่า ก็เมื่อกี้นี้ ดึงเจ้า connector ออกมาใช่ไหมนี่ครับ ไม่ต้องไปตกใจนะครับเนี่ย ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันแต่ว่าเขาทำมาเหมือนกันฮะ ไม่ต้องไปตกใจนะครับแล้วก็เมื่อกี้นี้ แดงนะครับ แดง แดงขาวดำแล้วก็เสียบ แดงขาวดำก็ดูรูนะฮะแล้วก็เสียบเข้าไปเลย ช่องเสียบเข้าไปเลยครับไม่ไม่เกี่ยวกันนะ มองไม่เห็น ไม่ตรงช่องนะครับเนี่ย ดันเข้าไปเลยครับ แดงขาวดำเนี่ยฮะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเดี๋ยวเราไปใส่เครื่อง ลองดูนะครับ ว่าจะใช้ได้หรือเปล่าถ้าใช้ไม่ได้ก็เจ๊ง ไม่ชัด นี่นะฮะ ลองดู โอเคครับผม ครับก่อนที่เราจะไปเราก็มาปรับเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับนี่ เมื่อกี้นี้มัน ปรับเจ้าตัวนี้ก่อน ตัวนี้จะเป็นตัว รับเหรียญนะครับ เซ็นเซอร์ เดี๋ยวปรับมาทางขวาหน่อยอย่างนี้นะครับ จะได้อ่านเหรียญได้อ่านเร็ว แค่นี้พอ โอเคนะครับ ครับตอนถอดมาเมื่อกี้นี้มัน ถอดตอนถอดไม่ไม่ได้กดบันทึกโอ้โหจบข่าวเลย ไม่เป็นไรครับ เอาตอนที่ใส่เข้าไปก็แล้วกันแผงวงจรเนี่ยดึง connector มาจากตัวนี้นะครับ มันจะเป็นทางบังคับเลยก็ใส่เข้าไปมันตรงรูตรงช่องครับ อย่างนี้นะครับ เนี่ย เอาให้ตรงรูตรงช่องดันเข้าไปแต่ถ้า กลับมาอีกด้านหนึ่งอ่ะมันจะไม่เข้านะฮะ ดูก่อน กลับให้ดูก่อน กลับมาด้านเนี้ย กลับมาด้านเนี้ยไม่ใช่นะครับมันไม่เข้ายังไงก็ไม่เข้านะครับ นี่นะครับเห็นไหมมันจะไม่เข้า ไม่เข้าช่องเขาแต่มันเป็นทางของเขาอยู่แล้ว ปึ๊บเข้าไปอย่างเงี้ยป๊าบเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้แล้วก็มาได้ตรงตูด มันเป็นไฟแปลงมาเป็นสิบสองโวลต์จากสองร้อยยี่สิบเฉพาะแผงนี่นะครับ ก็ มีสายขาว สายขาวเข้านี่นะฮะ ต้องทำสายให้ดีนะครับอย่าให้ อย่าให้ไปชนกันนะครับช็อตนะครับ เข้านี่ ไปควงไปเลย ทีละเส้นนะครับ เอาตัวนี้ออกก่อนก็ได้ถ้ามันเกะกะ แต่มันเกะกะผมแล้วล่ะ เอาออกออกก่อน สายขาว ถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้นะครับก่อนรื้อก่อนทำอะไรถ่ายรูปไว้ก่อนจะได้ไม่สับสนนะครับเวลาที่เราลืม ใส่ไว้อย่างเงี้ย สายขาว มีสองเส้นนะครับแล้วก็สายเขียว สายเขียวเข้านี่ เข้าตุ่ม นี่นะครับ ขันให้แน่น ขันให้แน่นอย่าให้หลุดออกมานะเดี๋ยวช็อตนะครับ ขันให้แน่นเลย นี่ครับ ไม่ยากครับไม่มีอะไรยากเพราะว่าของมันไม่ได้เสียอะไรมัน พอดีว่าคนเช่าเขา ไปงัดเอากรรไกรไปงัดมันก็เลยแตก เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันแตกตรงไหนนะครับ มันแตก แตกเลยอ่ะ กระเด็นออกมาเลย หยอดเหรียญไม่ได้เหรียญก็ไม่ลงด้วย ดึงอีกทีแน่น นะฮะ อย่าให้มันชนกันนะครับดูให้ดีนะครับตรงนี้อย่าให้ชนกันนะ โอเคแล้วเราก็มา ใส่ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เข้าไปอย่างนี้จบ แล้วก็ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปเหมือนเดิม นะ อืม อ่ะก็ไปปิด นี่นะครับพอดีเป๊ะ หมุนให้ดู นี่นะครับพอดีเป๊ะเลย นี่นะ กล้องมันไม่ซูม เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะว่าใช้ได้หรือเปล่าโอเคนะครับ นะครับเดี๋ยวมาลองกันเลยนะ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดก่อนนะ ทีละขั้นตอนเลย เปิดคัทเอาท์ขึ้นนะครับ มาร์คมา นี่นะครับ ดูที่ไฟมาไหมฮะ ไฟมานะครับสี่สิบบาทนะครับ หยอดเหรียญเลยครับ อันนี้หน้าจอนะฮะหน้าจอ ตั้งอัตโนมัติไว้นะครับ ลองดูครับ ไม่ซูมอ่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ อ่ามานะครับทำงานนะครับ ลองดูนะ จะกระพริบอย่างนี้ เผื่อเป็นแนวทางนะครับ ไม่ต้องไปจ้างช่าง ทำเองได้ครับ นี่นะ อ่าห้าสิบแปดนาที ดูนะครับ อ้าวน้ำมาครับ น้ำมาแต่ว่า ปัญหาคือตอนนี้ ตัวนี้ไม่ได้ถอดออกมาล้างน้ำเลยออกน้อยนะครับ ต้องถอดออกมาล้างพวก พวกปั๊มอะไรข้างในเนี่ยครับยังไม่มีเวลานะครับเอางี้ไปก่อนเดี๋ยวถ้าไม่ได้เราก็ปากเป่าเอาก่อนนะครับ ปากเป่าเปิดตัวเนี้ย หมุนหมุนหมุนตัวนี้นะแล้วก็ปาก ดูดน้ำขึ้นดูดเข้าดูดออกแล้วก็บ้วนทิ้ง มันจะช่วยได้นะครับตัวนี้ใช้ปากดูดออกมาสิ่งสกปรกนะครับ ใช้แปรงไม่อยู่นะมันสกปรกมากหลายปีแล้วเครื่องนี้ โอเคนะครับหวังว่าจะเป็นแนวทางครับทำไปเรื่อยก็ ก็ ก็ทำไปเรื่อย มีแล้วก็ทำไปนะครับ โอเคครับถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ คลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไร เพิ่มเติมทำต่อนะฮะ ครับผมสวัสดีครับ